ฮะ
ราคาสิบสามห้าสิบ
พื้นนี้แล้วบ่ โอ้ยเกี่ยวหน้าเข้าพันครับพี่น้องทมละลง นี่ อ้าวเริ่มทำงานแล้ว ครับมื้อนี้เกี่ยว ทงนาเตอเนาะหน้าปลาย่างหน้าเข้าพัน โอ้ย บ้าว ได้รถอยู่ได้ผู้เพื่อจังมาเกี่ยวเนาะนี่
โอ้ยอย่าลืมการเกี่ยวเขา
โอ้
มันเราจะเปิดใช้รถต้องลื้อต้องเท่าต้องหัดไหวมันละลืม
ยทวน <laughs> อย่าลืมอย่าลืมโอ้
อย่าลืม
เพราะว่าต่อไปมันใช้รถเกี่ยวรถบ่ <laughs> อ้าวอย่าลืมเนาะ
แหม เขาเราลืมการเกี่ยวเขาได้เขาต้องหัดเกี่ยวเขาต้องเอาไว้
อืม โอ้ต้องฝึกเป็นเนาะ
แหม
มันละลืมเนาะ
ลูกหลานนะมีจะได้เอามือเกี่ยวเลยเอสเลอร์เขาต้องเอสนี้ไว้ให้ลูกหลานเบิ้ง
อื ม โอ้เออเอา ไอ้พอจะเก็บมันนี้
อ๋อเก็บงานละเอียดเก็บเอาขวดเก็บ
ฮะ โอ้ <laughs> รถเกี่ยวมันทำมีทำไงเออ
แยบลงที่ดิน
ฮะ
แยบลงที่ดิน
โอ้
ความขึ้นมาไม่ได้
โอ้ เนี่ยครับ ไหลลงลุดๆ <laughs> โอ้ ซับซับครับพี่น้องมึงเนี่ยซับ ครับเนี่ยว่าแล้วครับพี่น้อง แต่ละปีเนาะ เกษตรกรเฮาเนี่ยว่าละ ฮอดยามหน้าเก็ดหน้า เข้าหน้าปีครับเข้าหน้าปี ทางเฮานะส่วนมากนะทาง กุชินไล่ทางปีนะเขาละดินแต่เข้าหน้าปี ทางกสินทางเมืองลงย่างตลาดบุญนะเขาละดินหน้า หน้าปังครับพี่น้อง ทางปีนะเอ็นหน้า เอ็นหน้าเท่าเดียวว่าไงนะ <laughs> เป็นเข้าหน้าปี เบิดแล้วบ่ยัน เบิดแล้วครับ อุ้มหนึ่งครับพี่น้องนี่
อุ้มละตัน
อุ้มละตันเนาะ พวกนี้ครับนี่เกลียวเบิดเบิดทงนี้แล้วครับพี่น้องเนี่ย เบิดทงนี้ มีน้อยนะครับพี่น้อง
อ่าอ่า
โอ้นกตุงยันผู้ นั่นน่ะลงน่ะ
เออลงละ นกตุ้งนกไอ้นา นกคองู
นกตุง นกตุงตัวแม่ ฮะ
ราคาสิบสามห้าสิบ
พื้นนี้แล้วบ่ โอ้ย ครับพี่น้อง พื้นนี้เราได้เขาน่ะสิบสามบาทห้าสิบเลยครับเอาเฝ้าเด้อครับเฝ้าเด้อ สิบสามบาทห้าสิบเลยเออแม่นแม่น เจ้าเจ้าเฮ้ยเจ้าเจ้า สิบสามห้าสิบแล้วครับ เฝ้าเด้อครับเด้อพี่น้องเฝ้าเด้อ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ เอาซ้ำนี้ก็เนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยว อีพีหน้าเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ